ประวัติศาสตร์ทหารใช้ “ปืนใหญ่พระนารายณ์” ถล่มป้อมบาสตีย์ในการปฏิวัติฝรั่งเศส รู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่ง ปืนใหญ่พระนารายณ์เคยถูกนำออกมาใช้ถล่มป้อมบาสตีย์เมื่อครั้งปฏิวัติฝรั่งเศส ในรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ประเทศฝรั่งเศสขยายอิทธิพลไปทั่วภาคพื้นยุโรป อำนาจของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แผ่ขยายไปในวงกว้างเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก แม้ในประเทศสยาม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงขวนขวายที่จะแสดงความนอบน้อมและพึ่งพิงพระบารมีของกษัตริย์ฝรั่งเศส ยุคพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ครองราชย์ระหว่างปี 1643 ถึง 1715 จึงเป็นยุคของความรุ่งเรืองถึงขีดสุดทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง ศิลปวัฒนธรรม และการทหาร กองทัพอันเกรียงไกรของฝรั่งเศสเป็นใบเบิกทางไปสู่อำนาจของราชบัลลังก์ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ชัยชนะของกองทัพฝรั่งเศสแน่นอนที่ได้มาก็จากชัยชนะในสมรภูมิรบ พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทรงเป็นวีรบุรุษยอดนิยมของกองทัพ เพราะทรงให้ความสำคัญและดูแลทหารหาญของพระองค์ด้วยความเอาใจใส่ การพัฒนากองทัพและสวัสดิภาพของทหารทุพพลภาพผู้ขาดที่พึ่งภายหลังการศึกสงคราม ก่อนหน้ายุคพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ทหารฝรั่งเศสผู้ชราภาพหรือพิการจากการสู้รบมักจะถูกทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรมและมีบั้นปลายชีวิตที่ลำบากแบบคนอนาถาตามลำพัง ทหารเก่าโดยมากกลายเป็นคนตกยากที่สังคมไม่เหลียวแล ในทางทฤษฎีแล้วโบสถ์และคอนแวนต์ผู้ใจบุญมักจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทหารเหล่านี้อย่างไม่เป็นทางการ แต่ทหารส่วนใหญ่กลับผันตัวเองไปเป็นขอทานและคนจรจัด แม้แต่รัฐบาลผู้เคยรับผิดชอบชีวิตทหารกล้าก็ยังไม่มีนโยบายหรือสวัสดิการให้ความช่วยเหลือทหารเก่าอย่างจริงจัง พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ผู้การุณได้ยื่นพระหัตถ์เข้ามาปลดทุกข์ทหารผู้ทุพพลภาพของพระองค์ และโอบอ้อมพวกเขาให้ใช้ชีวิตในบั้นปลายและมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยไม่ลำบากมากนัก ในปี 1670 พระองค์มีพระราชโองการให้สร้างสถานพักพิงทหารทุพพลภาพ หรือ แองวาลิด Les Invalides ขึ้นที่ใจกลางกรุงปารีสเพื่อรองรับทหารเก่าผู้ยากไร้และขาดที่พึ่งเหล่านั้น และเป็นต้นกำเนิดของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกในปัจจุบัน ผู้เขียน แองวาลิดได้กลายเป็นอาคารอันโอ่อ่าภูมิฐานด้วยสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับพระราชวังแวร์ซายของพระองค์ ด้วยการออกแบบโดยสถาปนิกคนเดียวกันคือฮาร์ดปิง มานซาร์ด แองวาลิดยังค่อยๆ แปรสภาพเป็นพิพิธภัณฑ์ทหาร ที่เก็บสะสมอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งตกค้างมาจากสมรภูมิหลายสมัยของฝรั่งเศส โดยเฉพาะปืนใหญ่และปืนเล็กยาว ต่อมาก็กลายเป็นคลังแสงขนาดย่อมๆ ของอาวุธที่ปลดระวางเช่นเดียวกับทหารผ่านศึก ซึ่งทางการไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน แองวาลิดคงสภาพเป็นคลังแสงขนาดย่อมภายในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ตามเจตจำนงของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เรื่อยมาตลอดรัชกาลพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 และพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 นอกจากเครื่องศัสตราวุธรุ่นเก่าแล้ว ของสะสมส่วนพระองค์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ยังถูกนำมาเก็บรักษาไว้ ณ ที่นี้ด้วยเพราะขาดความนิยมและไร้ความหมาย ไม่มีความผูกพันทางจิตใจต่อกษัตริย์ในรัชกาลต่อๆ มา ปืนใหญ่พระนารายณ์ถูกลืมไปชั่วคราวเป็นเวลาถึง 103 ปี ระหว่างปี 1686 ถึง 1789 ในขณะที่มีสภาพเป็นของสะสมโบราณประเภทเครื่องศัสตราวุธรุ่นเก่าจากสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เก็บดองไว้ในห้องใต้ดิน ณ แองวาลิดแต่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาสร้างวีรกรรมในสมัยต่อมา เมื่อเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ประเทศฝรั่งเศสในรัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ครองราชย์ระหว่างปี 1774 ถึง 1792 นั้นแตกต่างจากสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 โดยสิ้นเชิงพระเจ้าหลุยส์ที่ 16 ทรงถูกประชาชนประณามว่าเป็นทรราชและเป็นผู้ทรยศต่อชาติบ้านเมือง กระทั่งลงเอยด้วยการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 การปฏิวัติฝรั่งเศสเกิดขึ้นในยุคที่ปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจของฝรั่งเศสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนัก รัฐบาลอยู่ในสภาวะใกล้ล้มละลาย อันเป็นปัญหาสะสมมาจากการที่ฝรั่งเศสเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำสงครามหลายครั้งตั้งแต่รัชสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 โดยเฉพาะการเข้าร่วมในสงครามประกาศอิสรภาพอเมริกา ระหว่างปี 1778 ถึง 1783 ซึ่งฝรั่งเศสสนับสนุนฝ่ายอาณานิคมต่อสู้กับอังกฤษ รัฐบาลต้องทุ่มเงินจำนวนมหาศาลในสงครามครั้งนั้น แต่ก็ต้องประสบความพ่ายแพ้ ซ้ำเติมด้วยการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างดาษดื่นของระบบราชการ การใช้จ่ายอย่างฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยในราชสำนัก และการกดขี่ข่มเหงขูดรีดภาษีอากรจากราษฎรซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ของประเทศ นำไปสู่การปลุกระดมมวลชนนักการเมืองหัวปฏิรูปที่มีความคิดต่อต้านระบอบกษัตริย์ว่าเป็นตัวการใหญ่อยู่เบื้องหลังความหายนะของบ้านเมือง โดยพุ่งเป้าไปที่ราชวงศ์บูร์บองของพระเจ้าหลุยส์ทุกรัชกาลว่าเป็นต้นเหตุหลัก จึงควรจะถูกกำจัดออกไปเปิดทางให้มีการปกครองประเทศระบอบใหม่ขึ้นมาแทน ประชาชนผู้ยากไร้และชาวนาทั่วประเทศที่ตกทุกข์ได้ยากมานานนับเป็นผู้ร่วมอยู่ในกองทัพประชาชน โค่นล้มราชวงศ์ด้วยการปลุกปั่นของผู้นำสายปฏิรูปที่เห็นว่าต้องระดมคนให้จับอาวุธและเข้ามาพร้อมกันในเมืองหลวงอย่างปารีสให้มากที่สุด โดยก่อหวอดว่าสัญลักษณ์การปกครองแบบเผด็จการของราชวงศ์บูร์บองก็คือ คุกบาสตีย์กลางกรุงปารีสอันเป็นที่คุมขังนักโทษการเมือง และสถานที่ทรมานผู้นำมวลชนที่เป็นตัวแทนของราษฎร จึงเป็นเป้าหมายที่จะต้องทำลายล้างให้ได้ เพื่อประกาศชัยชนะของประชาชนและท้าทายอำนาจเด็ดขาดของกษัตริย์ วันที่ 14 กรกฎาคม ปี 1789 อันเป็นวันทำลายป้อมบาสตีย์ เดิมเป็นป้อมปราการเก่าแก่สร้างตั้งแต่ปี 1370 นั้นกองทัพประชาชนประกอบด้วยชาวนาและชนชั้นกรรมกร แต่เป็นนักรบมือเปล่าที่ขาดอาวุธ กรูกันเข้าไปภายในตึกแองวาลิดเพราะมีชื่อเสียงว่าเป็นคลังอาวุธขนาดย่อมจากสงครามสมัยก่อน เพื่อปล้นปืนใหญ่และกระสุนดินดำออกไปใช้ทำลายป้อมบาสตีย์ ปืนใหญ่และอาวุธยุทโธปกรณ์ชนิดต่างๆ ที่ยังใช้การได้ดีตั้งแต่สมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 รวมทั้งปืนใหญ่พระนารายณ์ ถูกนำออกไปยิงต่อสู้กับกองทัพของรัฐบาลที่รักษาป้อมบาสตีย์อย่างสุดความสามารถ หากทำลายป้อมลงได้กองทัพก็จะเสียขวัญ นั่นหมายความว่าอำนาจของรัฐไม่สามารถจะยับยั้งกองทัพประชาชนได้เลย เอกสารฉบับหนึ่งของกระทรวงกลาโหมไทย อ้างถึงปืนใหญ่พระนารายณ์ในเหตุการณ์ถล่มป้อมบาสตีย์ว่าเป็นปืนใหญ่สองกระบอกยาว 6 ฟุตกลึงด้วยมือและหลอมในเตาไฟมีปลอกเงินตั้งบนแท่นมีล้อฝังลายเงินอ้างข้อเขียนของนายโทมัสคาไลในหนังสือ The French Revolution บทที่ 6 ว่า จอเจ นายทหารเรือที่เพิ่งเดินทางจากเมืองเบรสต์กำลังสาละวนอยู่กับปืนใหญ่ของพระเจ้าแผ่นดินสยาม ซึ่งต่างฝ่ายก็ไม่ได้คุ้นเคยกันมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนใหญ่ซึ่งได้มาอยู่ที่นี่ ประเทศฝรั่งเศส เป็นเวลา 100 ปีผ่านมาแล้ว และในเวลาต่อมาพวกเขาได้เข้าร่วมในการต่อสู้ด้วยกันและได้นำไปใช้ยิงประตูคุกบาสติลอเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 1789 ชั่วเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงป้อมบาสตีย์ก็แตกนอกจากนักโทษการเมืองจะหลุดออกมานำกองทัพประชาชนบุกต่อไปยังพระราชวังแวร์ซายน์แล้ว ประชาชนยังได้ปล้นอาวุธเพิ่มอีกจำนวนมากซ่อนอยู่ในป้อมออกมาสมทบในการปฏิวัติครั้งนี้ด้วย อีกหลายเดือนภายหลังการจลาจลยุติลง อาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนใหญ่รวมทั้งปืนใหญ่พระนารายณ์ที่ถูกใช้ในการถล่มป้อมบาสตีย์ก็ถูกนำกลับมาเก็บภายในแองวาลิด เป็นอนุสรณ์สืบต่อลงมาอีกเป็นเวลา 225 ปีจนบัดนี้แองวาลิดกลับมาเป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธโบราณที่ใหญ่และมีชื่อเสียงที่สุดของฝรั่งเศส กลางเดือนมิถุนายนปี 2557 ผู้เขียนลงพื้นที่ด้วยตนเองณพิพิธภัณฑ์ทหารแองวาลิดเพื่อไปขอชมปืนใหญ่พระนารายณ์ตามลายแทงของหนังสือจากกระทรวงกลาโหม ก็ได้รับคำตอบจากภัณฑารักษ์หลายคน ตอบแบบเดียวกันว่าปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกเคยอยู่ที่นี่จริงแต่ได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปอยู่ในห้องเก็บของมีค่าที่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าชมแล้ว และก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนในเวลานี้ ภาพถ่ายเก่าจึงเป็นหลักฐานเดียวที่พบ เลยกลับมารวบรวมข้อมูลส่วนอื่นไว้เพื่อมิให้สูญหายไปด้วยเผื่อว่าวันข้างหน้าของดีจากสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจะกลับมาเผยโฉมให้เห็นอีก ไม่ใช่เป็นแต่คำบอกคำเล่าอ้างของคนโบราณเท่านั้น